ผมก็จะพาทุกคนมารีวิวบักเงินเนาะก็แต่งมาสมพอสมควรแล้วเออยังไม่รีวิวเลยเนาะ ฝาถัง ติ๊กตอก สุดไหมมันจะแบบทำให้เบาะเราแบบไม่มีเสียงเนาะแล้วก็น็อตทองเบอร์สิบสองก็มีสติ๊กเกอร์สำนักที่ผมเคยซื้อนะครับก็จะมีสายน้ำมันตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นแคมแล้วก็ ชุดห้าสิบมิล ก๊อตก็เป็นเสื้อแล้วก็อะไรแต่งนะ
ขึ้นแล้ว คือได้เนียนใช่ไหม
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารีวิวบักเงินเนาะก็แต่งมาสมพอสมควรแล้วเออยังไม่รีวิวเลยเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะมีขี่ให้ดูเนาะคลิปนี้ก็จะมารีวิวแบบคร่าวๆเอ้ยเอ้ยยังยังไม่ลงเลยเลยจะล่ม
เอาเอาเกลือให้เนี่ย
ไปยกตัวบักนี่แม่
ได้ป่ะพี่ได้เหรอ
ไปจับคอไปจับคอ จับคอมันจับคอมัน
จับข้อรถเด้อไม่ข้อกู
ยกยกจับพวก โอเคเดี๋ยว โอ้ คือแบบทรงโคตรเตี้ยเออแบบขาตั้งตั้งไม่ได้แล้วนะคือแบบขาตั้งเป็นเตี้ยสุดเนาะ
ครับตอนนี้
เดี๋ยวมาดูขาตั้งแล้วกัน
นอนอย่างเดียวครับ
เนี่ย เฮ้ยตั้งได้ว่ะเฮ้ยพอดีเลยเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้แล้วกันท่ออันนี้เป็นท่อตาแต่งนะยังไม่เปลี่ยน เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่า ตอนนี้ยังไม่เบิ้ลนะจะเบิ้ลตอนกลับแล้วกัน ลูกเดิม เก็บอัพห้าสิบมิลนะครับ รอบๆเลยรอบๆเลย
พี่ขอรับตัดเลยพี่ขอรับตัดเลยขอรับตัดเลยพี่ขอรับตัดเลยพี่ขอรับตัดเลย ขอรับตัดเลย
นี่เพิ่งมานะขอนั่งเล่นก่อนสักพักเนาะ
เดี๋ยวพ่อมา
เป็นไงทรงสวยไหมเออมา เดี๋ยวมารีวิวคร่าวๆนะว่ามีอะไรบ้าง
ปากกองสั่น
เริ่มจากไอ ชุดชุดหลังแล้วกันเพราะว่าปกติเขาก็รีวิวจากชุดหน้านะนี่มาดูชุดหลัง ชุดหลังนะครับที่เด่นๆเลยก็เพิ่งใส่มานะก็ยังไม่ลงนะเอ้ยลงแล้วเนาะเออน่าจะลงก่อนคลิปนี้เป็นโช้ค สองแปดศูนย์นะไม่ใช่สองเก้าห้านะคลิปก่อนพูดผิดเนาะนี่เป็นโช้คของสองแปดศูนย์สีน้ำเงินพอแท้เดี๋ยวมาดูยุบดีกว่า เฮ้ยแข็งเต็กเลย เนี่ยประมาณเนี้ยสองแปดศูนย์ต่ำไหมดูทรงดิ ทรงแบบรวมๆอ่ะเออคือแบบท้ายโคตรต่ำอ่ะ ใช่ ถ้าปกติก็สองเก้าห้าเนาะน่าจะพอดีแต่นี่สองแปดศูนย์อ่ะ คือแบบหล่อนะผมว่าชอบ มาดูทรงนั่งดีกว่า
เอาเลยจ้า
เป็นไง ได้อยู่
พี่ทรงอย่างได้อะพี่ทรงอย่างได้
โคตรโคตรโคตร work เลยอะ
โคตรเลยมาดู arm เลย arm arm ตัวนี้เป็น arm เชงคานเล็กนะครับคานเล็กคานกลมเล็กเนี่ยเออประมาณเนี้ยแล้วก็น็อตยาวเห็นไหมจะได้ต่อตรงนี้อันนี้ใช้บล็อกนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ดุมย่อดุมย่อก็อะไรทั่วไปนั่นแหละดูยี่ห้อก็ได้เผื่อใครอยากใส่ตามเนาะ ยี่ห้อนี้มันดีอย่างนึงเว้ยดูน็อต น็อตมันก็ใส่ไม่งัดไม่งัดเท่าไหร่เนาะได้อยู่ประมาณนี้น็อตก็น็อตทองนะครับไล่สลับกัน ประมาณนี้ล้อก็ล้อเป็นล้อโยโกนี่ ขนาด หนึ่งจุดสอง ยางก็ สี่สิบห้าทับเก้าสิบ ใช่เป็นขนาดทั่วไปที่แบบวัยรุ่นทรงเชง เอ่อนิยมเนาะเออแล้วก็มีเพลา เพลาก็ใส่อยู่แล้วเนาะเพลาเพลายืดอะเพลา arm ยืด น็อตเบอร์สิบเท่าไหร่เนี่ยสิบสี่หรือสิบสองวะ
สิบสอง
เหรอเออประมาณเนี้ย แล้วก็มีอะไรอีกวะอืมมีท่ออันนี้เป็นท่อตาแตงตรงรุ่น ห้าสิบมิลนะตัวเนี้ยใครแบบอยากสั่งก็พิมพ์ตามนี้เลยตาแตงหรือภาษาไทยก็ได้นะตาแตง ใช่แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีไอ้กองแล้วกันนี่กองอันนี้เป็นกองแต่งนะครับผมก็มีคลิปรีวิวให้ ประมาณนี้แล้วก็มีสาย อ่าดูใต้เบาะแล้วกัน ใต้เบาะนะครับอันนี้เป็นสาย
พี่หมกมาครับพี่หมกไหม
เอ็น เค เป็นสาย เอ็น เค นะครับซื้อมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็มีคลิปเหมือนกันแล้วก็มี ฝาถัง ติ๊กตอก สุดไหมเออโคตรสุดอะมีฝาถังแล้วก็มีน็อต อันนี้เป็นตุ๊กตาแฮนด์เอ็มสแลนครับดูข้างๆเรามันจะแบบทำให้เบาะเราแบบไม่มีเสียงเนาะแล้วก็น็อตทองเบอร์สิบสอง ประมาณนี้โอ้ยไม่ได้ขันนะนี่
ป้าเด้อเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ขันเดี๋ยวพี่ลืมนะนี่
เอาตัวเท่าอีกละเจ้าของเป็นคนประกอบ
<laughs> โอเค
โคตรตั้งตัว
ตัวตั้งอีกละ
อืม
เนี่ยข้อดีของตัวนี้เลยคือแบบดูนะเวลาปิดแล้วเวลาคนนั่งอ่ะ มันจะนิ่งนะเออถ้าไม่มีมันก็จะแบบมีเสียงนิดหน่อยเนาะสำหรับเบาะแต่งแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเบาะ เบาะแสง พิมพ์ว่าเบาะแสงนะครับ ประมาณนี้สั่งในเว็บเอ้ยสั่งในเพจเอ้ยไม่ใช่สั่งในเพจอีกแล้ว
แล้วมา เป้าไทยถือแล้วคุณวะ
โอเคโอเคต่อไปมาดูชุดหน้าแล้วกัน รถผมก็เป็นสไตล์ clean ๆนะไม่มีอะไรมากเออเขาแบบอยากแต่งตามก็แต่งได้อืม ไอ้ที่เด่นๆก็น้ำยาในรถเนาะไปเอามาดูน้ำยา เนี่ยยางหน้าก็เหมือนยางหลังเลยแล้วก็ขอบเหมือนล้อหลังเลยดุมก็เป็นดุมเดิมกึ่ง เพราะว่ามันเป็นดุมที่แบบเก่าแล้วเนาะเอาดุมเดิมมากึ่งอะ ประมาณนี้แล้วก็เป็น บูทบูทแต่งใช่แล้วก็มีน็อต น็อตพอตแต่แกนเป็นแกนมีเนียม
น้ำยาก็ดร๊ากอายเทิดไม้สกุลนะครับ
นี่น้ำยาน้ำยาดูน้ำยา พิเศษของคันนี้นะที่แบบแต่งแล้วมันสวยนะก็ดู คมเงา อันนี้ฝุ่นเพิ่งเกาะเนาะแต่เช็ดออกได้เว้ยประมาณนี้ ใช่แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่ง เช็ดล้อไปเนาะล้อดำเห็นไหมล้อดำไหมน้ำยาตัวเนี้ยก็มีขายนะก็ไปสั่งเลยราคาก็เท่ากันกับตัวนี้แหละต่างกันสิบบาทเนี่ยน้ำยาเทิดไม้เนี่ยสั่ง สั่งหนึ่งอันปุ๊บผมก็จะแถมสติ๊กเกอร์หนึ่งอันเนาะใช่ต่อขวดประมาณนี้ เอ่ออ่านดูใกล้ๆแล้วกันประมาณเนี้ยเห็นชัดไหม ก็ไปสั่งกันดูนะครับเดี๋ยวมีเฟซให้นี่เฟซตัวนี้สั่งได้ทุกอย่างที่แบบเกี่ยวกับรถเฮ้ยไม่ <laughs> เกี่ยวกับการดูแลรถเนาะมีเคลือบยางแล้วก็เคลือบเงาประมาณนี้ แล้วก็เหลืออะไรวะโช้คโช้คหน้า โช้คหน้าเป็นโช้คกึ่งโช้คเดิมกึ่งครับกึ่งกึ่งเงาประมาณนี้พูดถึงแกนล้อต่อเลยว่ะอันนี้เป็นน็อตพอร์ตแต่แกนเป็นแกนของแกนน็อตเลดใส่จุกได้ กันล้อหลุดเนาะประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตจานสั่งจาก ฟุกอะไรแต่งมั้งน่าจะจำไม่ผิดแล้วก็จานหน้าก็ Shopee ทั่วไป ปั๊มปั๊มเดิมเออเน้นของเดิมอะไรใช้ได้ก็ใช้ไปเนาะอะไรแบบ อืม ควรซื้อก็ซื้อประมาณนี้ ไม่เดิมมากแล้วก็ไฟพาหมาก เห็นปะ พร้อมสวิกนะครับก็มีคลิปสอนเหมือนกันนี่สวิก เปิดปุ๊บมันก็จะเลี้ยวฝั่งนึงเปิดสองข้างมันก็เลี้ยวสองฝั่งดูด้านหน้าเป็นไฟสีน้ำเงินครับ ประมาณนี้สวยไหมเออ แล้วก็ปิดก็กดลงแล้วก็มีสำนักต่างๆครับรีวิวยันสติกเกอร์เอออันนี้เป็นสติกเกอร์ท่อหนูท่อหนูยังอยู่บ้านครับไม่ได้ใส่เพราะว่าตรงนี้ไอ้ช่วงนี้มัน งดเนาะมีด่านเนาะ
มันแรงโคตร
เออขี่มายังมีด่านอ่ะอันนี้ยังได้เอาขึ้นหลังกระบะมาเนาะ ประมาณนี้แล้วก็สติกเกอร์แก้วตัวนี้จะไม่มีขายนะครับจะแถมกับเสื้อแก้วอย่างเดียวเออไม่มีขายตัวเนี้ยสวยไหม แล้วก็มีสติกเกอร์สำนักที่ผมเคยซื้อนะครับก็จะมีสายน้ำมันตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นแคมแล้วก็ ชุดห้าสิบมิล ก๊อตก็เป็นเสื้อแล้วก็อะไรแต่งนะ อันนี้ก็เป็นแคมของคันนี้แต่เอาออกแล้วตอนนี้ใส่ เอส เค เอส อืมเดี๋ยววิ่งให้ดูคลิปต่อไปแล้วกันก่อนที่เราจะอัพห้าสิบมิลเนาะ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ทีมงานแก้วตัวนี้จะแถมกับอะไรแต่งแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรขายไงประมาณนี้แล้วก็เฮงเฮงสุพรรณที่ทำห้าสามตอนนั้น ดาวสว่างก็พวกอะไรแต่งต่างๆเนาะมีเยอะอันนี้ก็ร้านเจนาวโซนมันม่วงครับแถวบ้านนี่แหละ ใช่แล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้มาดู เผื่อใครแบบอยากรู้ไงว่าพี่เอามาจากไหนปีนเอาเหรอตัวนี้มันได้จาก iPhone เนาะซื้อโทรศัพท์อ่ะ อืม
เราเรื่องสติ๊กเกอร์ต้องซื้อโทรศัพท์
เนี่ย ซื้อโทรศัพท์ สติกเกอร์แพงแล้วนี่มันแพงเอ่อที่โทรศัพท์เนาะ
ใช้ฮิตติกเกอร์
แล้วก็นี่หัวเขาเรียกว่าหัวอะไรวะ
เก็บลาน้ำมา
เคปล่าเออเคปล่าน้ำประมาณนี้ ซื้อมานานแล้วแหละแต่ก็เงานะตัวเนี้ยคือแบบเงามากเออ เช็ดน้ำยานี่แบบอืมเงาอ่ะเห็นกล้องไหม ดูตรงนี้ก็ได้เห็นกล้องไหมนี่มันน่าจะไม่เห็นนะมันมืด เออนั่นแหละ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูข้างๆไม่เหลือน็อต เป็นน็อตเลด นี่น็อตเลดเห็นไหม ใช่น็อตเลดไล่น็อตเลดนะครับประมาณนี้ส่วนเฟรมก็น็อต ราดน้ำมัน <laughs> สีมันออก หมดยัง ด้านในก็จะเป็นแคม เอส เค เอส แล้วก็ หัวฉีด หก เจ ใช่แล้วก็สปริงวาล์วแคม แล้วก็มีอะไรอีกหมดแล้วเนาะหมดแล้วหมดแล้ว แล้วก็นี่ไอ้ ที่เหยียบสีส้ม รีวิวทุกจุดอ่ะเออใครอยากรู้อะไรก็นั่นแหละผมมีคลิปทุกคลิปเนาะที่แบบ ทำมา เดี๋ยวให้ตัวขี่ขับไหม ขับยกโชว์หน่อย
ฮะ
เอาแบบ
ขับยกโชว์หน่อย
เอาแบบง่ายทองกันไหม
เออ
คันนี้บ่ได้ มันหลอมบ่ถึง
เฮ้ยถึงสับหนึ่งก็ยกอยู่แต่มัน
บ่จากซับสองร้อยไหม
โอ้ยสับสองร้อยก็ยากอยู่ ทรงสวยเนาะ ทรงหน้าก็
โคตรได้อ่ะพี่
เออผมว่าต้องเจอคำถามนี้แน่เลยไอยพี่โหลดหน้าเท่าไหร่เนาะมันยุบได้เท่าไหร่วะประมาณหนึ่งนิ้วเนาะ อันนี้คือตามความยุบนะครับยุบได้ ดูความสูงอันนี้เราคือแบบ โคตรเยอะ อืมอันนี้เพิ่งโหลดเมื่อเช้าเลยเนาะ
นี่พี่จะมา
วิธีการโหลดครับก็ง่ายๆดูใต้ท้องเรา เห็นน็อตตรงนี้ไหม ถอดออกมาแล้วก็น็อตตัวนี้ ขันออกแล้วก็ดึงโช้คขึ้นแล้วก็เติมน้ำมันสามสี่ฝานี่แหละทำให้มันแข็งเนาะตามใจชอบประมาณนี้นู่นมีคนมาแล้วหลบทางก่อน
ตูนพุ่นดู
ตายเลยเนาะ จบด้วย อะไรบ่ อะไรบ่ หงายว่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวคิด
พอเป็นพอเป็นกระแสเนาะ
มันเป็นกระแส ใส่ท้ายเลยเด้อ
ดีวะ จะให้ตัวขี่ขี่เซิร์ฟเล่นๆ
ขี่ไปไหน
ขี่นี่แหละสอง
เราจะมารีวิวพวกหลังกระบะกันนะครับ
เออแล้วก็รีวิวกระบะนะครับตอนนี้ว่าจะไปจับโหลดโหลดหลังอยู่ว่าหลังมันสูงเนาะ เนี่ยหลังสี่นิ้วสอดประมาณเนี้ยหลังสูงนะ มาดูด้านหน้าเรา
ขอเกียร์สองยก
เฮ้ยด้านหน้าคือสูงวะ ด้านหน้าห้านิ้วสอดอ่ะเอออยากเอาหลังลงประมาณสามนิ้วสอดจะสวยนะดูทรงรวมๆได้ไหม
ดูรวมๆแล้ว
ว้ายเบิ่ง
อะไรวะมาดูด้านหลังแล้วกัน
เอาคือเมื่อวานไหม
ยังไงด้วย รถเพิ่งเพิ่งทำเสร็จเลย
บ่บ่กล้ายกคันนี้เลย
ซับหนึ่งแล้วมันยังขึ้นได้ เดี๋ยวจะอัพห้าสิบมิลนะคันนี้เออใครแบบอยากดูก็ฝากติดตามนะครับพ่อสั่งมาแล้ว
บ่กล้ายกดอก
อ่าขี่
มันบ่คือรถเจ้าของ
ออกตัวเล่นนิดหน่อยเอา
มันใส่ท้ายกระบะหน้าวะ
นู้นนู้นออกข้างนู้นนี่ข้างกระบะ
ต้องลุมนี่เหรอ
โซ่ก็ดังโซ่ตายโซ่ตาย
น็อกเซล
มันมีแก้วเนาะ
เดี๋ยวมันนี่มันยังมันนี่มันจะตำหน้ากระบะ
มันจะตามหน้ากระบะ
เออนี่แหละนี่แหละจอดจอดอย่าตกคลองเนี่ยอย่ามาอีก
เขาตำรวจบ่มาบ่
มากับเมื่อตัว
จักรอบเนาะ
ดูล้อดูล้อ เย้เอาเรื่องอยู่นะ ดูมันไหล เย้สุดว่ะได้อยู่นะมา เดี๋ยวจะพาทุกคนไปบุรีรัมย์นะครับเอาขึ้นลังครับอะ <laughs> ไปแล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคลิปรีวิวชิวๆนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยมีอะไรก็คอมเมนต์นะอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ ไปแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมอุดหนุนน้ำยานะครับไปแล้วปิ้ว
ไปแล้วไปแล้วกันละ